Bonne. สวัสดีจ้าทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ มาพบกับออฟอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ อ่ะ เมื่อวานนี้ออฟเฮ็ดของหวาน ออฟก็เลยว่าจะให้ลูกสาวซิม ทุกคนว่ามันคืออีหยังเนี่ย <laughs> ก็บ่รู้ได้ว่าเขาเอิ้นว่าอีหยัง เอาเป็นว่ามันก็คือของหวานไทยอะเนาะ เออ นี่นี่นี่ออฟเฮ็ดมื้อวาน ออฟก็เลยว่าสิเอามาให้ลูกสาวลูกชายซิม เฮามาเบิ่งว่าลูกสาวลูกชายซิมแล้วจะเป็นแบบใด นางยังบ่เคยกินเด้เนียชากับเจมี่ยังบ่เคยกินจ้า โอ๊ย เขาเอิ้นว่าอิหยังวะจำบ่ได้ คือมันหยังเขาเราซองบ่แม่นบ่มันก็เป็นสีฟ้าๆบ่แม่นเหรออันนั้นแหมเอาเป็นว่าแป้งเป็นคือจั่งตัวหนอนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะนะ มือ ออบสีไอ้น้ำตาลนะออบใส่น้ำตาลบักพร้าวเลยจ้ะ กับกะทิเนาะ ทำไมเอาของเจมี่ก่อนแล้วกัน ของเจมี่ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมาม่ากินด้วยออฟก็สิกินน้ำมันอาจจะดูไม่น่ากินเท่าไหร่นะ บอกแล้วบอกแล้วว่าอย่าให้ออฟทำ <laughs> อันนี้ของลูกสาว ไปจ้ะเราเอาไปเสิร์ฟบนโต๊ะกันเลย โอเค
Das auch.
อือฮึอือฮึ
Hä? Was ist das?
ลองชิมดูสิลูก ดมกลิ่นดูแล้วเหรอ
Danke, Mama.
อร่อยไหม ขอบคุณค่ะลูก มาดูลูกชายฟังนี่จ้ะ <laughs> กินบ่ปาก โอ้ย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 ลูก โอ้ยคาคอบ่คาคอ
กินบ่ปาก โอ้ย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 
คาคอบ่ อย่าเด้เอาเล่นแล้วเล่นแล้ว เจมี่ครับไม่เล่นนะลูกนะไม่ทำหกเลอะเทอะนะ เจมี่อาม เจมี่อาม ฝนเลี้ยวเมืองหน้าแม่เอก อ่านก็ไปเปิดตู้แม่ไว้โอ้ยหมูหน่อยเอ้ย เจมี่กินละกินยังลูกน้องกินหรือยังครับ น้องกินยังลูกเออเอาไป นั่น เล็กกะ
Oh.
เล็กกะ อร่อยไหม เจมี่ อาม ไม่ทำเลอะนะ อามลูก อามครับ ทากินคือเป็นตะสง <laughs> เป็นสงสัย มันคือหยังวะ แม่เอาหยังให้กินวะ ไม่อร่อยเหรอลูก ดูท่าทาง อุ๊ย บอจ้ะ <laughs> ลูกชายบ่กิน ลูกชายบ่เอา แม่บ่ให้กิน เอชาอร่อยใช่ไหมลูก อร่อยค่ะ
ครับ
มันคือหนอนนั่นน่ะลูก เอชากินหนอนนั่นน่ะ เอชากินหนอนนะรู้ไหม วอร์ม No.
Doch, sieht doch aus wie ein Bürger.
อือฮึมันเหมือนหนอนเลยใช่ไหม
Ba, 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 ba.
รสชาติเป็นไงลูก
Was ist das?
วอร์ม ไม่ใช่ ไม่ทำมือแบบนั้นลูก มันไม่ใช่ มันคือไทย มันคือของหวาน มันคือของหวานไทยอ่ะลูก เจมี่นั่งลงสิลูก เจมี่นั่งกับหมามาไหม ไปทั้งสองคนละจ้า ก็คือลูกชายกินนิดเดียว แซ่บอยู่ได้หรอ มันหอมน้ำตาล ออกใส่น้ำตาลมะพร้าวนะ คิดว่าลูกสาวว่านอน อยู่แล้ว โอเคจ้า โอเคจ้าเอาเพจคลิปสั้นๆเนาะอะตีกันแล้วตีกันแล้ว เดี๋ยว ออฟขออนุญาตไปเมืองลูกกันเด้อจ้าเด้อเลี้ยงลูกต่อกันจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
Mama mag nie mehr essen.